สวัสดีครับเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาดนตรี วันนี้ครูพีจะพาเด็กๆมารู้จักชื่อของนิ้วทั้ง 5 กันนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เด็กๆเอามือข้างใดข้างหนึ่งขึ้นมา เดี๋ยวครูจะเอามือข้างซ้ายขึ้นมาแบบนี้ โดยเริ่มจากนิ้วที่ 1 นิ้วนี้ นิ้วนี้มีชื่อว่านิ้วโป้ง นิ้วที่ 2 นิ้วต่อมา นิ้วนี้คือนิ้วชี้ นิ้วที่ 3 คือนิ้วกลาง นิ้วที่ 4 คือนิ้วนาง และนิ้วสุดท้ายนิ้วที่ 5 คือนิ้วก้อย เดี๋ยวเรามาทบทวนอีกรอบหนึ่ง นิ้วที่ 1 คือนิ้วโป้ง นิ้วที่ 2 คือนิ้วชี้ นิ้วที่ 3 คือนิ้วกลาง นิ้วที่ 4 คือนิ้วนาง และนิ้วสุดท้ายคือนิ้วก้อย ถ้าเด็กๆจำได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างพร้อมเพลงกันเลย
มองดูสินี่คือนิ้วโป้งของฉัน นี่คือนิ้วที่หนึ่ง หิวขนมทั้งวันทุกเวลายำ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 และนี่ก็คือนิ้วที่สองของตัวฉัน นิ้วชี้เรานั่นเอง นิ้วที่มีพลังมากมายนักรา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  และนิ้วกลางที่สูงกว่านิ้วไหนๆเรียกว่านิ้วที่สาม เขานั้นชอบกระโดดและเต้นรำลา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  นี่คือนิ้วนางใส่แหวนแล้วก็พอดี เรียกว่านิ้วที่สี่ เขานั้นชอบเศร้าโศกเสียใจนะโทน่าสงสารโฮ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  แล้วก็มาที่น้องเล็กของฉัน นิ้วที่ห้านิ้วก้อย ชอบร้องไห้ทั้งวันเสียงดังลั่นแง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  ยำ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 ราราลาลาโทน่าสงสารโหโหแงแงรวมนิ้วทั้งห้าเรียงเป็นแถวเราคือเพื่อนตลอดกาล รวมนิ้วทั้งห้าเรียงเป็นแถวเราคือเพื่อนตลอดกาล
โอเค นี่ก็คือหน้าตาของแอปพลิเคชัน Mini Piano นะครับ เด็กๆได้ดาวน์โหลดกันแล้วหรือยังครับสำหรับคนที่บ้านนะครับ ไม่มีเปียโนให้ใช้แอปพลิเคชันนี้ในการเรียนนะครับวิธีการใช้ก็ไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเด็กๆรู้สึกว่าเปียโนเล็กเกินไป ดาวน์โหลดปุ๊บหน้าตาเปียโนเล็กมากเลย ให้เด็กๆยืดขยายนะครับ นี่เราจะได้เปียโนที่ใหญ่ขึ้นนะครับ และเราสามารถเลือกเสียงได้ด้วยนะครับว่าจะเอาเสียงสูงดีไหมนะ นี่คือเสียงสูงนะครับ เสียงต่ำๆบ้างดีกว่า ถ้าเด็กๆชอบเสียงต่ำๆก็ตรงนี้นะครับ ถ้าเด็กชอบเสียงสูงๆนี่ตรงนี้นะครับ โอเค วิธีการใช้ก็ไม่ยากเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวเด็กๆเริ่มดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะได้เรียนกดเปียโนแล้วสำหรับวันนี้นะครับ เวลาได้หมดลงไปแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ